เขาเรียกว่า Profile Page ครับพี่โซอี้
อ๋อตรงนี้หลายคนไม่ได้ทำนะ น่าสนใจน้องอ้น
ฟรีด้วย
แนะนำเขาเลยเนี่ย
ได้เลยครับ Profile Page ทำง่ายมากครับ มันคือเหมือนเป็นหน้ามินิเว็บไซต์ที่เราสร้างได้ฟรีฮะบน ไลน์โอ
ค่ะ
เอ ครับ แล้วถ้ายิ่งเราเป็นบัญชี Verify Account นะ เราสามารถมีเป็น ยู อาร์ แอล page dot line dot me slash ตามด้วย ไอ ดี เราได้เลยนะฮะ ไปเปิดบนเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ซึ่งบนหน้า Profile Page เนี่ย เราสามารถสร้างเป็น collection ได้ หมายความว่าเป็น collection เกี่ยวกับเรื่องแฟรนไชส์ collection เกี่ยวกับเรื่องสินค้า collection เกี่ยวกับเรื่องต่างอื่นๆได้นะครับ แนะนำครับให้ลองไปสร้าง collection หนึ่งครับ เป็นสำหรับคนสมัครแฟรนไชส์นะฮะ แล้วพอคุณสร้างเสร็จบนหน้า Profile Page นะ มันจะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล ครับพี่โซอี้
ค่ะ
เราค่อยเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้มาใส่เป็นหนึ่งช่องใน Rich Menu ได้
นั่นไง
ดีกว่า
หลายคนนะไม่ได้แบบฝังลิงก์ไอ้ profile page ไว้ใน Rich Menu ทำได้ตามที่น้องอ้นแนะนำ
ทำได้ครับ แต่ว่าทำได้ต้องมีเงื่อนไขนะครับ จะได้เฉพาะบัญชี
ค่ะ
Verify Account เท่านั้น
ซึ่ง Verify Account สามารถสมัครกันง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต่เข้าไปที่ ไลน์ โอ เอ ของเรา แล้วก็เข้าไปที่เมนูการตั้งค่า แล้วไปที่บัญชีนะคะ แล้วก็ไปทำการกรอกข้อมูลบริษัทของเราสมัครไป รอกี่วันทำการนะ Approve
ไม่นานครับ ประมาณ ห้า ไม่เกิน สิบ วันทำการ
โอ้โห คุณก็จะได้รับการ approve มาแล้ว ถ้าเกิดธุรกิจของคุณถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ถูกนโยบายของ LINE Official Account นะคะ
นอกจากนั้นนะครับพี่โซอี้ไอตัวเจ้า Profile Page เนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะทำเป็นระบบแฟรนไชส์แล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนื่องจากเขามีสาขาเยอะมากเป็นร้อยสาขา เราสามารถสร้างคอลเลกชันเป็นสาขาแต่ละภาคด้วยก็ได้
ค่ะ
เช่นคอลเลกชันนี้สาขาร้านนะฮะ กวนอูภาคกลางกวนอูภาคเหนือภาคอีสานก็ได้ครับ
ค่ะ อือหือ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ